นมัสการพระคุณเจ้า ผมได้ทำเจตนารมณ์ท่าน
เดี๋ยวโดนนี่ดูที่จาน
ให้ ลุล่วงไปแล้วพาท่านด็อกเตอร์นำชัย
อ้าวด็อกเตอร์เข้ามา
ธนุผลมา
ด็อกเตอร์ไม่เคยมาเลยนี่ทำรูปร่างไปแล้วด็อกเตอร์มานี่มา
<laughs> ทีแรกเมื่อเช้าอาจารย์แกโทรไปหากู ว่า
โอ้บ้านแบบนี้ถ้ากลัวจะเย็นดีเนาะ
กูบอกว่า
เอ๊ะเย็น
นี่นี่หลังคายังจากอยู่เลย
ก็นั่นแหละสิ
เออ นี่
เดี๋ยวด็อกเตอร์เอาเอาเก้าอี้มาให้นั่งด็อกเตอร์นั่งหน่อย
ไม่เป็นไรครับนั่งข้างล่าง
ชอบนะ
นั่งกับอาจารย์พระอาจารย์
ไปเช้าโทรคุยสาพร
เออแล้วถามว่านั่งไง
ก็คุยกันอย่างนี้ นี่ หยุดถ่ายทีได้ไหม
อ้าวก็ท่านบอกผมบอกว่า
เดี๋ยว
ท่านสั่งมาทางโทรศัพท์
เดี๋ยวยังไม่ยังไม่ให้ถ่ายยังไม่ยังไม่ให้ดูคุยการส่วนตัวด็อกเตอร์จากทางภาพยนตร์
อ้าว ด็อกเตอร์เขาขับรถคันละล้านสามผมขับรถคันละสี่หมื่นอาจารย์
เอ๊ะตกลงนี่จันมาที่ ตกลงมาสองคันหรือคันเดียว
สองคัน
เออเหอกันแล้วไปก็โทษ
แล้ว
นี่
ด็อกเตอร์เขามีรถสามคัน ผมมีอยู่ครึ่งคันหุ้นกับภรรยาคนละครึ่ง
มีไม้ไหม มีไม้ไหม
ไม้มาตีมันหน่อย มันดื้อ
ควร
ไอ้ตีนี่มันดื้อ
มันดื้อ
ควรพลาดจริงๆเลย เดี๋ยวจะเพิ่งถ่ายดิ
ยังไม่ได้ถ่ายนี่แค่แบบเช็คดูนิดนึง
ดูนอกอะไปดูดูนอก
ไปอาสมเหรอ ก็ถ่ายทำไปเลย
เขาเอาลงเอาเขาลงกลุ่มหรือเปล่าไอ้ตี
ถ่าย ฮะ
หรือว่าเขาไล่ในส่วนตัว
ส่วนตัว
เหรอ
เอ้ยด็อกเตอร์
เออ
มามาดูโยมหน่อย แต่ไม่ได้เยี่ยมใครที่แบบ ยืนดูข้างในข้างในข้างในไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูนอก เออด็อกเตอร์จะได้ไอเดียมีอะไรแนะนำอ่ะนี่ปีนี้เก้าสิบเอ็ดเลยไหมตอนนี้ ได้ เห็นเอง ถ่ายถ่ายได้นะอนุญาต
ขอบขอบขอบพระคุณครับ
ตอนนี้ก็นี่โยมโยมศรีกาเขาก็เสียมา
ห้องปลอดเชื้อ
คนไหนอ่ะ
นั่นแหละ พยาบาลตัวจริงยังไม่มา ตอนนี้ลางาน
เนี่ย ตอนนั้นโยมสีกา
โยมศรีกา
ทำไมยังเด็กอยู่ล่ะ
นี่นี่นี่เด็กกว่าเยอะ
อ๋อนี่ตีมันหลอกอยู่แล้ว
ห้ามเข้าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เชื้อเยอะ
ห่างห่างห่างจากพระห้าปี
อ๋อห้าปีเอง
อืมเขาเพิ่งเกษียณ
ผมสิบแปดปี
อ่ะเดี๋ยวไปดูอาสมหน่อยไป นี่มาเยี่ยมได้นะมาถูกนะ
โอเค
เอ๊ะ
มาถูกแล้ว
เอ๊ะมึงมาคนเดียวนะ
เพิ่งมานี่แหละ
เดี๋ยวแรก
นี่
โค้งโค้งสอง
ภาคดูสิ
คุณแม่ส้มแป้นเมื่อวานนี้ไอ้ใช้บอกคุณแม่ทุเรียน ด็อกเตอร์จำได้ไหม
นี่
ส้มปั้นแล้วมึงบอกส้มเกี้ยง
เออ
เออ
โอ้ด็อกเตอร์แจ๋วกว่าเว้ยเอ้ยแกจำแม่นกว่าเราเว้ย
มึงบอกส้มเกี้ยงเลย พอกันละ
สรุปแล้วผิดทั้งคู่
เออพอกัน
เอ้ยกูยังมีส้ม
นี่ เดี๋ยวเราถามที่หลังเนี่ยเดี๋ยวดรเขามีแฟนเนี่ยเอาไปทัวร์ส่ง
แล้วห้องใครอ่ะ
สีกาครับหอพระอยู่ข้างล่างโอ้
แล้วเมื่อก่อนพระนอนตรงไหนอ่ะ
พระเลย กรุงเทพ
ด็อกเตอร์กินกาแฟมายัง
สมัยเรียนอ่ะสมัยเรียนอ่ะ
โอ้สมัยเรียนโอ้โหมันลื้อหมดแล้ว
อ๋อนี่ปลูกใหม่เหรอ
ปลูกใหม่ ดินตรงตรงเดิมหมดเอาไป
ครับ
ถ่ายทำภาพยนตร์
ไป
สีมาที่
เดี๋ยวที่โทษอาจารย์จะรีบไปไหนยังไม่ได้กินกาแฟเลย
เดี๋ยวค่อยมากิน
เออ เวลามานานๆเนี่ย
พาไปชมอาสม พระอาจารย์สมหมายหายหายหาย
ตามเข้าไปในโบสถ์เขามองไปใหญ่
ไอ้ตีเนี่ยนะ
โอ้โห แล้วไอ้นี่ก็เหมือนกันนะอาจารย์นะ อาจารย์ก็พลอยไปด้วยนะไม่ค่อยไม่ค่อยค่อยเบรกเลยนะ
เบรกได้เหรอ
เบรกไม่ได้ขับขับขับเร็ว
ไอ้ตีมันเป็นคริสเตียนมันเลย
เนอะ
อืม
อ้าว
มันเป็นนักบวชเหมือนกันนะเนี่ย
ก็รู้แล้วนักบวชอะไรทำตัวหน้ามือหน่าย
ผม ผมสิบแปดพรรษาท่านกี่พรรษา
ดูนี่ดูมันทะลึ่งนะ
มันมันไปเทศไงชอบเทศหลอกชาวบ้านเขาอะไรหลอกใจมา
<laughs> เออใช่พูดถูกเว้ยมันพูดถูก เพราะว่ามันจริงๆครับนักเทศน์คริสเตียนก็ส่วนมากจะหลอกจริงๆด้วยช่วงหลังนี้ผมก็ไม่ค่อยแล้ว ผม
นี่ เอ๊ะตกลงตกลงงานนี้
ช่วงหลังนี้กูรู้สำนึกแล้ว
ที่ที่ตรงนี้มา
เหรอ
เออ
สองไร่ดร
อ๋อ
ที่ที่ของมรดก ก็ส่งภาษีไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อที่ข้างบนเขาเป็นสังกะสีข้างล่างเขาถึงจะเป็นไอ้นั่นเป็นจาก
อืม
เออ
เขามุงจากไม่ให้ร้อน
ใช่
พระ
จาก
สิบหกพรรษาจะมาเซ็นเซอร์สิบแปดพรรษาได้ยังไง
เดี๋ยวพาวันนี้พาชมทัวร์ไป
เก้าแปดแปดสาม
นี่เดี๋ยว จัน ของกาแฟ
ชงกาแฟเออกาแฟอยู่นี่เหรอ
ก็โทรเตรียมมาต้อนรับเนี่ยเดี๋ยวนั่งนี่สักเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ้าวก็ผมบอกท่านบอกว่าด็อกเตอร์ไม่ไม่ตอบสนองทาง ทางไลน์ ท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเขาคงจะมีงานยุ่งเอาไว้วันหลังก็ได้
นี่นี่นี่จันจันจัน
ผมอ่ะเปิดมาแล้วผมกำลังจะเข้าวัด
เด้อ
ไอ้นี่
ก็ลืมไปว่าวันนี้วันอาทิตย์
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
อาสม
ผสมไงนี่หลังแรก
อ๋อนึกว่าส้วม
นี่
พูดไม่เบรกเลย
จาน ชมสองแก้ว
อาสมอย่างเงี้ยดีไม่ต้องกลัวปลวก
อืม เวลาไอ้นั่นชักสะพาน
แก้วให้ให้ด็อกเตอร์
เอ๊ะบ้านพระทำไมรถเยอะจริงอ่ะ
เออใช่
น้อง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 
รถเยอะ รถเยอะ คนละคันคนละคัน
รอให้น้ำเดือดนะ
แล้วของพระคันไหนอ่ะ
พระไม่มีมั้งอาศัยโยม
ป้านี่คันนั้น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 
แอคคอร์ดเอ้ยซีวิกเหรอ
เออคันคันคันสุดท้ายนู่น
อืม
คันไหนอ่ะไปไปไปดูสมไป ร้านนี้ของตรงตรงเยอะๆนะ
นี่มันชาเขียวเหรอคะไม่กาแฟนี่
นี่นี่ไง
อันนี้นึกว่าส้วมที่จริงเป็นอาสมอันเก่า
นี่ก็ชา
ถึงเวลาชักสะพานแล้วปวกไม่ขึ้นนะเนี่ย โอ้โห อาจารย์ มานอนที่นี่ดีกว่า อาสมเก่าเนี่ย ชักสะพานแล้วปวกไม่ขึ้น
ไม่ต้องกลัวปวกกลัวมด
ไอ้เจ้าปานเข้ามาวันนั้นเขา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 มีทุกข์มากเขาบอกเดี๋ยวมันนอนลูกพี่สักคืนหนึ่ง พูดมันสี่เดือนแล้วไม่เห็นหน้าเลย เมื่อวานนี้ก็ไม่มา อ้าวถ่ายทำภาพยนตร์เลย
อืม
ใครจะเข้าผู้ชายขึ้น
อ้าว เมื่อกี้ยังไม่มีรถคันนี้เลยอะ รถใคร
นะ
แล้วจะกลับรถกันได้ไหมเนี่ย
โถ่เอ้ย
ทำไมจะกลับไม่ได้ถอยหน่อยก็ออกแล้ว
ก็โถ่ไปไปไป ด็อกเตอร์เข้างานเยอะ เดี๋ยวถ้าถ้าวันพุธ พุธหัสนะ ถ้าถ้าไปวันไหนโทรมาบอกนะ เอามามามา
พอดี
โอ้นี่เมื่อวานนี่น้ำฝนมันตกน้ำท่วมเลย
คราวที่แล้วขึ้นไปสอบนักศึกษา
เออ
แล้วตอนนี้มาทำวิจัยไม่ป่วย
อ้าว
ให้มันตก
อ้าว
แล้วมาสอบใหม่
เออมันต้องอย่างนั้นที่รักษาคุณภาพหน่อย
เอ๊ตัวมันก็เป็นอาจารย์
เออ
ทำดุษฎีนิพนธ์ไม่ได้เรื่องได้ราว
ว่าแล้วกันเดี๋ยวอย่าไปปล่อยผ่านไม่ได้หรอก
ที่พักสงฆ์
ใส่ถุงเท้ามาได้
สวนเสียงธรรม ผู้ใดทำใจให้เป็นกลางได้
มันตกมากเพิ่งจะติดแอร์เข้าที่
ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง
นี่เพิ่งติดเมื่อวานนี่
คติธรรมหลวงปู่เทศเทศลังสีพระสมหมาย
ติดที่ฝนตกหนาวเลย
ปริปุณ
นี่พระนอนอย่างนี้
โณ คุณแม่ส้มแป้น บุญประเสริฐผู้อุปถัมภ์ฮะ
ไอ้ตี
ดูที่มันเวลาเวลาเขาไม่มีงาน
เขาจะเอาเป็นเรื่องเป็นราวให้มาดูอาสมมัน อะไรของมันก็ไม่รู้
เออ
ต้องมาอ่านในนี่ก่อนไง
ให้เขาผู้ชายขึ้นเพราะว่าเขตเขตที่เขต ผู้ชายผู้หญิงชงกาแฟที่อยู่เดี๋ยวก็ถ่ายทำภาพยนตร์ให้ดู
ก็เดี๋ยวกันทีมันยังไม่เดือดนะจะรีบไปไหน
อ๋อ เอาเอาเอาญาติขึ้นมา
มันเมียมันก็เถียงพระนะเนี่ย
แต่ว่าจะมา เข้ามาที่เข้ามาถ่ายข้างใน
เถียงผัวเคย
ไป เข้าไปถ่ายข้างใน
อืม
ไปถ่ายพระ
นี่พระสมัยนอนอย่างนี้
พระสมัยเป็นนั่งสินั่งสิ
เดี๋ยวสิ
พระสพระสมัยวาดภาพเปล่าเนี่ย
ไอ้ผ่าปากพันนี้ดิ
ไม่รู้จะโดนถีบเมื่อไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นั่งเต้ท่าหน่อยดิแม่เจ้าของกุฏิ
เออ กุฏิ เอากดลงด้วยสิ ให้หวยเปล่า
อ่าอ่าอ่า ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์มาไอ้นี่หน่อยที่มา
ผู้หญิงที่เพิ่งเข้าวันนี้นะขึ้นมาได้
ผู้ ผู้หญิงเข้าไม่ได้ แล้วไม้เท้าอันไหนให้ผม
ไอ้หยิบพัดหยิบพัดมาดิ
พัดอ่ะ
ไปอินโดนีเซียมา
อ๋อ
ทีแรกจะให้กูด็อกเตอร์มาเลยให้ด็อกเตอร์เลย
อะไร
พัด
เฮ้ย
เฮ้ยตั้งใจให้ด็อกเตอร์อยู่แล้ว ปีที่แล้วไปอินโดนีเซีย
มี มีเยอะไม่ต้อง
เอา
เที่ยวที่แล้วก็ให้อะไรกูไปเยอะแยะ
มางวดนี้นี่นี่มานั่งตรงที่
รูป เอ้าอาจารย์ไอ้รูปที่ให้ผมแล้วผมไม่เอาอ่ะ ที่มีมีด็อกเตอร์นำชัยแต่ไม่มีผมอ่ะ
จะไม่รู้เลยเมื่อไหร่เอ้า
ให้หมวกอีกแล้ววันนั้นก็ให้หมวก
ชอบหมวก นี่ฮาฮาโลเบนะ
เออชอบหมวกใช่
เอามาเป็นกันกูยอมพัดไม่ใช่เหรอ
เออ
กูยอมมัว
เออ
เออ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 
กูกูชอบพัดกูชอบพัด
เออมึงเอาพัดไป
หมวกกูมีเยอะแล้ว
นี่ มานี่
หืม
ให้พิเศษเลยเนี่ย
อืม
อืม
เขาทำผลงานดีมากเอาทิปรางวัลหน่อย
หมวกให้เยอะแล้ว
นี่อ่ะที่รางวัลเอาเงินไปล้านหนึ่ง
เฮ้ยมาใกล้ๆดิให้ให้ให้
เฮ้ยทำไมพระชอบให้ตังค์ไว้ดีเฮ้ยไปซื้อนั่นไว้เดี๋ยวไปซื้อเบียร์
ดูดิได้ไหม
ยังไม่ถึงมือพูดไม่ได้
เฮ้ยถ่ายทำไปพูดเล่นเลยแบบ
พระชอบให้ตังค์ยังไง
นี่ ของเมียนี่นี่ไปไหนมารู้ไหม
ปัจจัย
จีน
เมืองจีนไอ้นี่อะไรรู้ไหม อะไรรู้ไหมเขาเรียกลูกโยนไง
พัดลมก็ไม่มี
อืม
ลูกโยนเนี่ยหาคู่ไง
อ๋อเอาไปให้ไปหาคู่ใหม่
เฮ้ยเขาเรียกอะไรเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะทางเหนือเขาเรียกลูกช่วง
ไอ้ลูกช่วงเนี่ยมัน
คนละอย่างไป
ของ ของไอ้นั่นไอ้นั่นมันของชาวเขา
ไปด็อกเตอร์เขาจะไปแล้ว
นี่พ่อเลี้ยงเชียงใหม่
ยังยังไม่ไป
อ้าว
นี่พ่อเลี้ยงเชียงใหม่ ลูกช่วงโยนลูกช่วง
ไม่โยนเลยนะของไอ้อีก้อ
ได้ด็อกเตอร์มาได้ด็อกเตอร์มาคนนึงโยนลูกช่วงมา
นี่ถ่ายถ่ายนี่ สงสัยตรงไหนถาม นี่หัวนอนอยู่ตรงนี้จะนอนให้ดู
พระไม่มีหัวนอนปลายตีน
เสียงเข้าไปเปล่าเนี่ย
ฮะ
เสียงเข้าไปเปล่า
เข้า
เข้าเลย
มันเปิดเสียงอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าไปพูดทะลึ่งดิ
พูดเรื่องที่ไหนอะ พระนอนยังไงก็ได้ไงหมายความว่าหันไปทางไหนก็ได้ตามอารมณ์ไง
ไม่โธ่นี่หัวหัวนี่ด็อกเตอร์ คือหัวนี่มันหัวสำคัญใช่ไหม
อืม
ของมีค่าต้องอยู่ตรงหัว
อืม
ปลายเท้าจะแบบพระพุทธรูปปลายเท้าก็เฮงซวยดิ
แจกอย่ามอง
เอา
แจก
ลูกศิษย์
คนคนละขวด แจกผมแจกเออ
เอา
สมุนไพรเย็นพ่อครู
เอาเอานี่นี่สว่างก็ถวายมา
เอาแล้วมึง
อืม
มาอินเดียเอาหยิบมาดิ
ชอบอย่ามอง
ข้างล่างข้าง
พอแล้ว
ข้างล่าง
ล่างข้างล่าง
พอแล้วผัวเมียอยู่ด้วยกันเอาอันเดียวพอ
ก็ถูกแล้วนะ
ส้มโอสี่ลูกอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวที่
ตียาส้มโอ
เดี๋ยวดีด็อกเตอร์
ไม่ กูจะพูดมันทุเรศกันวะ
เฮ้ย เสียงเข้า ไอ้นี่นะยาลดกรด ของอินเดียเขานะลองด็อกเตอร์เอา
พัดลมก็ไม่มีอาสมอะไรวะร้อนยิ่ง
ไม่เอาอ่ะไม่ได้เป็นไร
เปิดแอร์
เฮ้ย
จาน
กินข้าว
เปิดแอร์ ด็อกเตอร์เหงื่อท่วมหมดแล้วเนี่ยแว่นขยับ
อ่าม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 า
เปิด เปิดแอร์ได้นั่งคุยกันนานหน่อย
ก็เปิดที่ก็ยังไป
ปิดปิดประตูตี
เออ
เออ
ไอ้ปิดหน้าต่าง
เออ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดแล้ว
ฮะ
มันเก้าพัน บี ที ยู ไม่ต้อง เอาออกเอาเอาออกมาดิ เอาเอาเอานั่นเลยยี่สิบยี่สิบองยี่ยี่สิบองศาเลย
อืม
อ่ะ
นมัสการพระคุณเจ้า อันนี้อะไรยาอมเหรอ
ยาโอบ้าเลยเดี๋ยวจะบอกสรรพคุณให้ยาลดยาใกล้กรดลด
เอ้ย ตีปิดหน้าต่างยัง
ก็หลวงพี่บอกไม่ต้องปิด
ไม่ ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
กูเอาน้ำมันตับปลาใส่กระเป๋าไว้ก่อน
โอ้โหเย็นฉ่ำ
โอ้ยเย็นเย็น
ปิดแล้วมันมืด
มีไฟอยู่ไง
อ่ะ
ไม่ต้องเออปิดปิดหน่อยก็ได้
ปิดแกะนี่นะ
เปิดไม่บานนี่ระบายระบายลมมันเพิ่งกินมันใหม่
โอ้พระต้องไปทำหน้าต่างใหม่แล้ว
ก็ นี่คืออย่างนี้ ก็เพิ่งจะติดกระทานหันมาติดเมื่อวานนี่เองไงหมดไปหมื่นแปด
อ๋อ ติดแอร์
ตอนแรกจะไม่ติดหรอกเอ๊ะนอนก็คือนอนไม่หลับเลย
เออใช่
ไม่ไหวไม่ไหวร้อน
ไม่ได้หรอก
โอ้โหไม่ไหวเว้ย
โอ้โห เฮ้ย เราได้มาฉลองแอร์เลยเว้ยนำเว้ย
ร้อนมากร้อนมาก
ก็ติดเนี่ยแล้วเมื่อคืนนี้ไม่กล้าเปิดเพราะอะไรข้างนอกมันหนาว
เออใช่เมื่อคืนหนาว
เล่น
โอ้โห
โอ้ยน้ำมัน
เล่น เต็มที่เลยเล่นเต็มที่เลย
น้ำมันเย็นเจี๊ยบเลยอะน้ำอะ
ไม่
น้ำฝนอะ
อืม
เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ยแล้วฟ้าน่ากลัวชิบหายฟ้าผ่าโอ้โห
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
นี่บอกจันบอกว่าชงชงชาเสร็จแล้วเอามาเสิร์ฟเลย
หมวย กาแฟเมื่อไหร่มา
เอ้ย นี่กาแฟด็อกเตอร์
อ้าวไอ้นี่กรดก็ไป
กิน
บัง
บางแอร์หมดอะสิแล้วพระยังเป็นร้อนร้อนอะสิเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเลื่อน
จะไปร้อนอะไร นี่เปิดยี่สิบแปดองศานะ
มันบางไงนี่บาง
ไม่บางไม่บางมันเย็นทั้งห้องโอ้โห
แต่ห้องมันเล็กใช่ห้องมันเล็ก
ห้องมันเล็ก
อืม
อันนี้เก้าพัน
เก้าพัน บี ที ยู โอ้โห
อืม กำลังดี ถ้าหมื่นหมื่นสองใหญ่ไหม
แล้ว นี่นี่ ดี
อืม
คือให้เพื่อนๆรู้ว่าเอ้ยพระสมัยอยู่ยังไงใช่ไหม
นี่ นี่ตกลงให้ใครเนี่ย
ให้เมียเราอะดิ
อ๋อ
เอาไปลูกช่วงเอาไปโยนหาคู่ใหม่
มันมันไม่เอา มันจะเอาส้มโอ
ไอ้คู่นี้ไม่เอาละ
เอ๊ะพวกนี้ยังไงวะ
เออเอา เอา เอา เอา
เอ๊ะพวกนี้แปลกเว้ย
อืม
เราเพื่อนฝูงให้กันเนี่ยต้องเอานะ
ใช่
ต้องเอาที่ไหม
แล้วเมื่อวานนี้ไงไอ้ทิดนะ ทิดก็ เมียเมียวีเขาเนี่ยเจอพระเขาไม่บอกแล้วโอ้โหนานๆเห็นทีเลยอย่าไปรู้เลย แล้วก็ซื้อส้มโอมาให้
อืม
ให้สองลูกแล้วก็ให้ไอ้ไอ้ไอ้ทิดไปสี่ลูกทิดบอกไม่เอา เฮ้ยผิดไม่ได้นะ
อืม
เฮ้ยจริงไหม
ใช่ ผิดมารยาท
ผิดมารยาทเพราะว่า แล้วผมถามว่าครูวีทำไมไม่มาวันนี้ว่าครูวีติดธุระอะไร ผมเรา
ครูวีติด ทำโต๊ะไง
อ๋อ
ครูวีนี่มันยุ่งจะตายไปโต๊ะมันทำโอ้โหบังบัง
เนี่ยเขาเขาว่าไงไหม ว่าวีอาการหนักเลยอ้าวเป็นไร กินเบียร์ไม่ได้แล้ว
ผมยังกินได้อยู่
เอาไปท้ามาดิ
อ๋อแจกไม้เท้าเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยนี่จะเอาหมดเลยไหมเนี่ย
เขาจะเอาเคาะหัว
เออเดี๋ยวพูดไปดีโดนโดนแน่
เออเออเคาะหัวเลย
พอเอามาเดียวพอ
วันนี้คนละอันสามคนสู้กันเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนยังสู้กันเลย
ไม่เอาไอ้ตี เอาเคาะหัวเลยเอาหัวเลย
เป็น เป็นเด็กนักเรียนสู้กันเลยโอ้โหเล่นอันนี้ไม่ไหวแข็งแล้ว
ไม่แข็ง
เปลี่ยนเปลี่ยนเอาอันนิ่ม
นี่ พระเป็นมะเร็งเลย
อ่า
ตอนนี้ดีขึ้นเลย คือมันอย่างนี้ เนี่ยเอามาทำไม
ๆอันนี้ขัง
ไอ้ตีมันกินยาอยู่ในยาอะไรมันกินอะไรไฟแนนซ์ป่ะ
เออ
ฮะ
กินไฟแนนซ์ป่ะมึงอะ
อ้าว
แล้วอะไร
ไฟเนสอะไรวะ ยาที่ต่อมลูกหมากอ่ะ
เออ
กูไม่ได้อ่านยี่ห้อกูไม่รู้แต่ว่า หมอให้มากินมาสองสามปีแล้วนะ
มันเป็นแคปซูลป่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นเม็ดเล็กๆขาวๆไม่มีราคาหรอกยาโรงพยาบาล
เฮ้ยบอกหมวยเดี๋ยวกาแฟเสร็จแล้ว ลงไป
ลงไปทำไมทดลองแอร์ก่อน
นี่ หลังนี้หมดเท่าไหร่มันเตอร์ไม่ถามเลย
อืม
แสนหนึ่ง
ถูกเนาะไม้ตัวเองไม้เก่าอะสิ
คือไม้เก่าที่นี่
เฉพาะค่าแรงอะที่แสนแสนนึงอะ
นี่ ไม้ใหม่นี่นะ
โอ้ไม้นี่ดีเว้ย
ไม้ใหม่เนี่ยแผ่นละแผ่นละห้าสิบบาท
เดี๋ยวพระตายกูจองอันเนี้ย
อืมสายต่อพระ
โอ้โหแถมไม่เอาไม่ไม่เอาอะไรมาถวายเลย
พระบอกว่า
อยากได้เปล่า
ไม่เคยเอาอะไรติดมือมาให้เลย
อยากได้ไหม
อยากเลยเอาละให้อะไรเอาหมดละมา
ห้าร้อย
โถ่ ให้มาสิไม่แน่นี่วะ
ห้าร้อยไง
แน่ก็ให้มาสิไม่แน่นี่วะ
พระเขาจะเอาไว้ใช้คุณก็จะไปยุ่งกับเขา
เออ
มึงอยากเดินไม่ได้หรือไงหรอก
เขา โอ้ ด็อกเตอร์ปริญญาเอกมันยังเชื่อเรื่องนี้อีกนะมันยังเชื่อเรื่องว่าเอาของเอาของไปแล้วเป็นลางสังเห่าเป็นลางสังเห่าว่าจะเดิน
เออ
อ่ะไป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 ข้างนอก
ไม่ได้ ไปแล้วกลัวของหมดห้อง
<laughs> อะไรมันก็จะเอาหมดอะ
ไปด็อกเตอร์ ไอ้แกโอ
อืม้
แล้วปิดปิดแอร์ก่อน
โอ้ยลองแอร์หน่อยสิเพิ่งซื้อมาโอ้ยจะรีบไปไหนเย็นสบายอยู่เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวถาพรจะมาตอนตอนบ่ายนี่ เดี๋ยวหลานๆจะมาเยี่ยม
เอาเมื่อกี้นี้แจกยาผมยังไม่ได้แจกยาด็อกเตอร์เลยเนี่ย
ด็อกเตอร์เขา
ไม่เอากูไม่ได้เป็นกรดนี่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เอ
มันเป็นยา
อ
รู้เรื่อง
กรดมึงยาไปทำไมมึงไม่ได้กิน
โอ้ยา
เอาไว้ให้เขาหลวงพี่เขาแจกคนอื่น
นี่ด็อกเตอร์
กูก็ยังไม่รู้ว่ายานี่เขาไปทำอะไรเลยเนี่ย
กินแก้กรดร้อนใจย้อนกินข้าวเสร็จแล้ว
อืม
นี่ด็อกเตอร์
กดไหลย้อน กดไหลย้อนแก้ง่ายนิดเดียวนอนเอาเอียงซ้ายลง ซ้ายลงกระเพาะห้อย
เอ้ยพูด เฮ้ยอย่าไปถ่ายทำใต้นี้นะ
อืม ใต้นี้เมื่อคืนน้ำ
นี่ทำให้มันตื่นเต้นไง
ในนี้มีอะไรอ่ะ
นี่ส่งน้ำตรงนี้เหรออาจารย์ส่งน้ำตรงนี้เหรอ
จะบ้าเลยมันถามละเอียดเลยกันเปิดดูดิเปิดดิเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู
แก้ผ้าหรือเปล่าเนี่ย พระนุ่งเกงลิงเปล่า
ไม่นุ่งนุ่งไม่ได้
ส่งน้ำตรงไหนส่งน้ำตรงนี้เหรอ
เอาแล้วห้องน้ำทำไมไม่ทำห้องน้ำอยู่บนกุฏิด้วยล่ะ
โอ้โหน่าเกลียดเอ้าถ่ายทับไป
อ๋อของอะไรก็ไม่รู้
อ๋อนี่พระพยอมนี่
พยอม
เอ้า
พระพยอม
แหมเดี๋ยว ไม่ใช่หลังถ่ายทับไปเนี่ยเอ๊ะคนมันจะสงสัยนะเอ๊ะบังทำไมวะเนี่ยบังให้มันน่าเกลียดดิ
แล้วไอ้ไอ้หมาตัวนี้กลางคืนมันวิ่งได้ป่ะ
<laughs> นี่เอาเหมือนกันด็อกเตอร์เอาเหมือนกัน
ไม่เอาไว้วิ่งกลางคืนไง
อืม
เออเฮ้ยเลี้ยงดีเลยเนี่ย
อืม
กลางวันไม่
ถ่ายถ่ายทำไปด้วยนะเนี่ยเฝ้ากุฏิเนี่ย
ได้ได้สองตัว
กลางวันไม่ต้องวิ่ง
เออวิ่งกลางคืนไปมาปล่อยของ
โหออกมาช้าอีกหน่อยก็ได้ไม้เท้าแล้วนำเอ้ย
เอาเปล่าจะทำให้นี่ตัดกิ่งใบปากก็ขึ้นแล้ว
ใช่
เอาเปล่า
อืม
ตัดไปเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่มาแล้วนะอ่าล้างทอง
นำชัย นำชัยชอบมาต้นไม้ฮะ
ต้นต้นเงินต้นทอง
โอ้ยมันแม่โจ้นี่ว่า
เมื่อก่อน
โอ้โธ
เมื่อก่อนอ่ยู่เชียงใหม่ก็จะมี รางเงินรางทองรางนาค
อือหือสามครบเลย
ทุกอย่างครบ
หลังสแตนเลสอะ
สำเร็จไม่มีว่ะ
เชื่อไหมเนี่ย ไอ้โสไม่เคยมาเลยนะ
อ๋อโฉมไม่ค่อยไปไหนอยู่แล้ว
เออพระเนี่ยนะ ก่อนบวชนะแล้วก็บวชนะไปบ้านมันก็ กระจายเรื่องเลยไม่ไม่ไม่เคยคิดจะมาเลยนะแล้วไง นี่ เมื่อวานนี้ไปบอกงานเจ้าสายเขา
อ๋อ
แล้วเจ้าเจ้า ไม่ใช่วันซืนเนี่ย แล้วเจ้าถาเขาเจ้าถาเขาขับรถไปให้เขาว่าไงรู้ไหม ไม่ต้องไปบอกมันนะ
อืม
ไอ้
ใช่
ไอ้ไอ้สายมันเลยฉุนเลยนะเลย ให้กระเป๋าตังไปเดี๋ยวนั้นมีห้าร้อยด้วย
อืม
เฮ้ย
ไอ้ตีเอาไปละ
ตัวตังออกกลัวกระเป๋าให้เมีย
ผัวเมีย
เหี้ย
ด็อกเตอร์ต้องผัวเมียกันเดี๋ยวก็คุยกันเอง
อืม
มันก็แกล้งไปงั้นแหละเดี๋ยวขึ้นรถมันก็เอาไป
ไม่ให้หรอกเรื่องจะให้ไอ้หมวยแม่งใช้เงินนะโห
เออ คืองี้ เมื่อวานเนี่ยด็อกเตอร์ได้ป่ะ
อะไร
ไอ้ลูกประคำอ่ะ
เสือร้าย
ได้ได้
ฝีมือเขา
อ๋อ
ทีนี้
แล้วแล้วแล้วพระเสกหรือยังอ่ะ ไม่ได้ลงอาคมเลยอ่ะ
ไอ้นี่มันอะไรอะป๊า
ยาแก้กดอะไรนะไอ้
อืม
กดไหลย้อนกินข้าวเสร็จแล้วก็กินสองเม็ด
กดไหลย้อย
เฮ้ย นี่ เอาด็อกเตอร์นั่งนี่
แต่ลูกช่วงดีนะลูกช่วงเขาบอกให้ไป
ด็อกเตอร์นั่งนั่นไม่ได้กินกาแฟไม่ถนัด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายคู่กับด็อกเตอร์ก่อน
เออเดี๋ยว
เฮ้ยเมื่อวานถ่ายคู่แล้วไม่เป็นไรแล้ว
ถ่ายคู่นี้ก็ได้ เยอะแยะ
จานทำหน้าที่เป็นตากล้องหน่อยดิ
ไม่ต้องอ้อยนั่นแหละเขาก็
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบไปด้วยให้ดู
กลับ
เล่นบีได้หรือเปล่าไอ้ติดทำให้
อะไร
เฮ้ยนำมึงเลื่อนไป
เดี๋ยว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 นี้เมื่อกี้เลยคุยเพลินได้ยินยินยินหยิบลืมลืมหยิบอ่ะ
ไม้เท้านะไม้เท้าอันแข็งฮะอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่สวย
นี่ จาน หาไม้กระบอกอะไรให้ถือแล้วกัน
ไว้กะลาดีกว่าอาจารย์
นะ
รอกะลาเหอะ
อืม
เฮ้ยนี่น้ำชานี่ว่ะ
เออ
ใบชา
โอเคยี่สิบนาทีครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่อ้อนทั่ว
เอามาทำไมลูกช่วง
พระให้ให้หมวยอย่างเดียวลูกช่วง แล้วก็เดี๋ยว อย่าลืมทวงไอ้นี่นะส้มโอ